ซันนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกะเออเกมไอมาสี่คนกันนะครับเล่น
แต่วันนี้เราจะเล่นกันสองคนใช่ไหมครับ หรือว่าจะเล่นสี่
ใช่ ไม่เอาครับ
เอาสี่เลยไหม
ไม่เอาครับไม่สนุก มันช้า
อ๋อ อ๋อ
เราไม่มีบอท ตาย สุ่มครับ
เราจะมาประชันกันอีกรอบนะครับพ่อกับลูกนะครับ ว่าใครจะเป็น ของแท้นะครับ ในเกมนี้นะครับ อยู่มีอยู่เก้าด่านนะครับ น้องๆหนูๆใครอยากจะเล่นโอ้ไวจังเลยวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ้าว
เรียบร้อ
อ้าว
ย
เอ้ยแป๊บเดียวก็ตกแล้วอ่ะ
ของมันแท้ครับ ของมันแท้นะครับ
ก็ได้ครับ
ของเดอะซันสีน้ำสีฟ้านะครับ ของพ่อเดอะซันสีแดงนะครับ
คิดว่าจะ ได้ง่ายเลย
เอา อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ติดเทอร์โบเลยนะ
ได้
โอ้ไม่รู้ถ้ารู้
อืม
<laughs>
อืม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาระเบิดเวลาหมด
ระเบิดเวลา
เอาเวลาหมดเวลาหมดจดจด <laughs> โอ้โหเดอะซันกินไปเลยเกมเนี้ย เอาเราทำไมระเบิดเร็วจังเนี่ย อ้าวให้ชนะก่อนอ่อยให้ครับอ่อยให้ครับอ่า
เอาเหรอจริงเหรอ
อ่อยให้อ่อยให้นะฮะ
เออ
โอ้ย อะไรวะ
เราต้องเราสงสัยต้องไปสอนพ่อคนนี้ให้เล่นปินกันนะครับแบบนี้
กดแช่อย่างเดียวเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กดแช่อย่างเดียวไม่ได้กดแช่เลยแหละ
เอาเอาไปไหนวะเนี่ย
มาโดนระเบิดดิ
เดี๋ยว พ่อทำไมไปอย่างนั้นอ่ะ เอา
โดนระเบิด พอดูหนูสิ
ขายดิ
พ่อก็ไปตรงนี้อะตรงเงินเนี่ย
ก็มันไม่ไปเนี่ย
พ่อกับบังคับให้ดีดีสิ อ่าปล่อยให้นะ เอาไป
อ้าวเป็นไงล่ะครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เอามาใส่ตรงนี้นะ เนี่ยพ่อสีแดงของพ่ออยู่เนี่ย
ไม่รู้ว่าเอามั่ว มันบังคับไม่ไปอะ
จริงเหรอ หรือพ่อบังคับไม่ดี
เฮ้ย ดูถูกกันเกินไปแล้ว ดูถูกกันเกินไปแล้ว
อืม
โอ้ย
ตาย โอ้ย
เอาตาย
เอา
เอาตาย
อ้าวพ่อใส่ให้หนูขอบคุณมากพ่อ
เอา เฮ้ย
พ่อใส่ให้หนูอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้แล้วสีใครเป็นสีใคร อ่าเดี๋ยวตอบแทนเดี๋ยวตอบแทน
อะไรวะ
อ่าอ่าใส่ให้อ่ะ
เออเอาตายเลย เอา
ไม่ขยับอ่ะ
ตายซ้ำตายซ้อน เฮ้ยเย้เสมอกันเหรอ
ใช่ เสมอ
โอ้ย โอ้โหนัสซันนำเราอยู่นะครับตอนนี้น้องๆ อ๋อ
อย่าไปโดนนี้ อย่าไปชน ไปดิไปดิ เออ
อืม
เออ
อืม อืมมาสิ
เออ
มาสิมาสิ
ไปดิ
มาสิ
ไปดิ
มาสิเออ
ไปดิครับโอ้ย หัวใจจะตาม
เอามาสิมาสิมาสิ
โอ้ย เอ้ยเอ้ย
มาสิ
เอ้ย
มาสิ มาสิ
ออกแล้ว
เออยังไงนะครับ
นี่มันลาย
พี่อาจจะมาสู้พ่อ
อืม
นี่คือ กันกัน อุ้ย อะไรวะ
ไม่ไม่ให้หรอก
เอามันกดไม่ไปเนี่ย โอ้มันกดไม่ไปครับน้อง
ไม่ไม่ให้ยัง
ๆมันกดไม่ไป
ไว้
มันกดไม่ไป
ง่าฮ่าฮ่า เหมือนมีแต่ข้ออ้างว่ากดไม่ไป
ก็มันกด
มีแต่ข้ออ้าง
ก็มันกดไม่ไป
อืม
เฮ้ยไม่ได้กินข้าวรอเกมนี้แค่เซียน
เอ้ย
เกมนี้แค่เซียน โอ้ยบัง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 
เอาปล่อยเลยวะ
เออ เกมนี้ค่าเซียน
ไม่เป็นไร
โอ้ยเจ็บสิบสาม สามคะแนนก็น้องๆมันลุ้นกันว่าเราจะ ตามได้หรือเปล่า
อืมเร็วมาก โอ้เร็วจังอะ มาดิ มาตรงนี้ เออ ไม่ได้แอมหรอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้อ้าวมาให้จับเลย ไก่ ไก่เอ็กเอ็กเฮ้ยเร็ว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  จุ๊บปุ๊บจับปุ๊บปุ๊บ อ้ายจับไม่ได้สักตัวเลย เออ โอ้ยได้สักตัวเลย โอ้ยเกมนี้แพ้
เฮ้ยเท่ากันแล้ววะเท่ากันแล้ววะเท่ากันแล้ววะ เป็นไงนะครับน้องๆตอนนี้สุด เอาแก้ตัวแก้ตัวใหม่เอาไป
เอาเอาสักเจ็ดเกมพอ
อ่าเกมเมื่อกี้เราเสมอกันนะครับอืมไม่ได้แอบครอกเดซัน
ไม่เป็นไร
เราจะมาตัดสินเกมนี้นะครับเจ็ดด่านนะครับ ว่าพ่อหรือลูกนะครับจะชนะ เฮ้ย อะไรวะ อยู่ไหนวะ
พ่อก็ไปตรงไอ้สีแดงๆของพ่อสิ
ไหนสีแดง
นะ
อ๋อ ไม่บอกเรานะครับแต่ซันเล่นเป็นแล้วไม่บอกเรานะ เฮ้ยสามสาม เฮ้ยชนะแล้วโอ้ยเอาเอากันได้เหรอ
ได้
เอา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 
ไป เว้ย เฮ้ย เฮ้ย
กี่โกงขโมยนะครับ ขโมยนะครับขโมยนะครับ
อ้าวไม่เอาผม
โอ้ ขี้ขโมยนะครับ
ไม่ได้ขี้ขโมยนะ
คนที่ขโมยแพ้นะครับคอยดูนะครับน้องๆ
มันไม่ใช่คนขี้ขโมยมันตามเกมอยู่แล้ว
วันนี้คือ อืม เห็นไหมล่ะครับน้องๆคนขี้ขโมยมันจะแพ้
เออ ได้ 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 ได้เราเจอ
นี่คือ ช่วยบอกหน่อยนะครับไม่รู้เลย เอาตาย เอาตาย เอา
ไม่ให้เก็บมา
โอ้โห
จริง
เขาไม่บอกเราเลยนะครับน้องๆว่าให้ทำอะไร
โอ้ยพ่อก็รู้อยู่ไม่ใช่หรือ
ไม่รู้
ไม่เหลือ
ตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวละ
ตุ้ม
ยังยัง
โอ้ยฉลาดฉลาดมีฉลาดอีก โอ้ยไรวะ
อาจารย์มันฉลาดนะครับ ตามตรงนึกของเงาใจ
แพ้แน่เลยเกมนี้ อะไร
โอ้ได้ตอนนี้ก็คือนะ เล่นแต่ทองอ่ะ อ้าว อืม
ได้เสีย
อืม
ได้เสีย
อ๋อ
<laughs>
อื
ได้เสียได้เสีย
ม เอ้
<laughs>
ย
ได้เสีย
อ้าวจะกัดพ่อดิ
เฮ้ยตามไม่ทันว่ะ หกกับเก้าอ่ะ
กูเก้า
เอาอะไรวะ
เออ
อะไรวะงงไปหมด โอ
ตามฉันไป้นะ
งานหมดแล้ว เฮ้ยเกมนี้เราเซียน
เฮ้ย เฮ้ยเข้าสิ เอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บเราไม่เสียนะกับเกมนี้แต่ไม่เป็นไร โอ้ยไก่มันวิ่งแบบ ไอ้นี่เลยอะ อ่ะ อึ๊บเออ เอาเข้าสิ ไอ้
<laughs>
ไอ้ เล่นเกมนี้แล้วโมโห ไม่เคยโมโหขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวนี้เนี่ยฮึบแล้วก็ดักเออ ชาดักเป้า เออ เฮ้ย
เกมนี้เราเซียน
โอ้ย
เฮ้ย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 โอ้โหแพ้แล้ว หมดแล้ว โอ้โห ในที่สุดเดอะซันก็เป็น ฝ่ายชนะไปเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ
Subscribe ด้วยครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ